100คิลแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาไม่แฮงแน่นอนนะครับผมทิ้งเวย์น้องนะครับบาทด้วยนะครับราคาชองละ90บาทนะครับผมนะฮะสองตัวผมอยากนำเสนอมากๆนะเพราะผมเห็นหลายคนดื่มออนเดอร์ล็อกแล้วไม่เมาเลยทำยังไงพวกคุณก็ไม่เมาฉะนั้นถ้าคุณดื่มสองตัวนี้รับรองกลับบ้านแล้วมีความสุขแน่นอนคอรเอมันพวกคุณคุณส่งให้กันเลย ผมก็ส่งนะอันนี้มันก็สผมอยากให้เบนเข็มไปบ้างส่งให้เมคีย์บอร์ดผมบ้างได้ไหมทำมันได้ก๊อฟวันนี้ทำไมวันนี้ทำไมเราขายออกเลยวันนี้วันนี้ทำไมเราผ่านไม่ออกเลยทำไมเราดูหน่อยจังเลยอ่ะอ่ะโอเคครับผมยังไงฝากด้วยใครอยากขึ้นจอสแกนคิวอาร์โค้ดที่โต๊ะเลยนะครับขึ้นจอไปด้วยกันคุยไปด้วยกันนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าเคยอมแล้วโอเคที่ยอมแล้วเลยที่ยอมแล้วครับผมขอบคุณมากนะครับ